สวัสดีครับ เดี๋ยวตัวนี้จะพาทำกางเกงขาสั้นนะครับ ขาสั้นขาตรงนะครับ <coughs> เริ่มกันเลยนะครับ ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อน ตัวนี้จะเอวสูงเหมือนเดิมนะครับกางเกงผู้หญิง เป้า28นะครับ เราก็แบ่งครึ่งของ28ส่งเป้าหน้านะครับ มีจีบ ขีดตรงนะครับมีจีบ ตัวนี้จะจีบลึก2นิ้วนะครับ เอว27แล้วก็หาร4แล้วก็บวกจีบ2นิ้ว สะโพก39ครึ่ง เราก็ตัด ชิ้นหน้า9นิ้ว3 4นะครับ ชิ้นหลังจะเป็น10นิ้ว แล้วก็แบ่งครึ่ง เส้นสะโพกมาถึงเส้นยื่นนี้นะครับ ได้ตำแหน่งกึ่งกลาง ยาว20ครึ่งครับตัวนี้ เผื่อชาย2นิ้วพอนะครับ6นิ้ว1 4ขีดขึ้นถึงข้างบนเลยนะครับมีจีบนี่ครับ จีบ2นิ้ว แบบนี้เลยนะครับ <coughs> ปลายขา24เราก็ตัด22นะครับหัก2นิ้ว ต้นขา27นะครับเราก็ตัด23เราหัก4นิ้วนะครับ นี่ครับทรงตรง ตรงขึ้นมาเลย นี่ครับ สรุปนะครับ สะโพก39ครึ่ง เราตัดชิ้นหน้า9นิ้ว3 4นะครับ ชิ้นหลัง10นิ้วนะครับสะโพก ต้นขา27เราหัก4นิ้วนะครับเราตัด23ปลายขา24เราตัด22นะครับหัก2นิ้วนะครับปลายขา ตัดง่ายไหมครับเนี่ยดูแล้วมันตัดง่ายๆเลย ถ้าช่างที่มีพื้นฐานอยู่แล้วตัดเป็นแล้วนะครับเนี่ยดูบ่อยๆ แผ่นหลังเราก็ส่งเหมือนเดิมนะครับส่งขึ้นมา 3-4 ด้านข้างเสมอชิ้นหน้านะครับ ส่งเป้า ส่งเข้ามาครึ่งนิ้วนะครับปลายขาเราหัก2 นิ้ว วางลักษณะนี้นะครับเส้นเป้าหลัง โค้งครับ เอว27เราบวกจีบ1 นิ้ว สะโพกชิ้นหลังเราหักไว้10 นิ้วนะครับเราก็ตัด10 นิ้ว เช็คเป้านะครับวางเลข3ตรงจุดที่เราจะเย็บ เราไม่หักนะครับ ได้แล้วครับ เป้า28ครับ ต้นขา เสร็จแล้วนะครับแผ่นหลัง ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม กระเป๋าหลัง7 นิ้วนะครับเปิดกระเป๋าหน้าเฉียงลึก7 นิ้วนะครับ กระเป๋าหลัง3 นิ้วครึ่งนะครับ เป้าไม่สูงเท่าไหร่ แบ่งครึ่งกระเป๋าหลังนะครับ ตัวเล็กแล้วก็เจาะ5 นิ้วนะครับกระเป๋าหลัง เสร็จแล้วเราก็ตัดเลย เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ